สวัสดีครับ เอ่อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง YouTube ที่ดินแบ่งขายธรณีสีหราชทุกท่านนะครับ วันนี้กับผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมารับชมที่ดินแบ่งขายโครงการใหม่นะครับ การที่สามสิบหกติดทะเลปากพนังนะครับ นี่คือสภาพที่ดินนะครับ ติดกับแนวสันเขื่อนนะครับตรงนี้ก็ทำสันเขื่อนกันน้ำกัดเซาะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านนี้คือด้านต่างทิศใต้นะครับต่างไปสงขลานะครับ อ่านี่คือแปลงข้างๆ ตรงนี้คือแปลงข้างๆนะครับ แปลงด้านข้าง แต่ตรงนี้คือแปลงที่ดินที่ผมจะทำการแบ่งขายนะครับ ติดทะเลติดถนนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเลี้ยงกุ้งอยู่ครับ นี่ครับนี่คือสภาพที่ดินนะครับ ดิบๆเลยครับ ตอนนี้ครับยังไม่แบ่งยังไม่ปรับที่นะครับ แล้วก็นี่คือสภาพพื้นที่โดยรอบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก เก้า สี่ เก้า เจ็ด แปด นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก เก้า สี่ เก้า เจ็ด แปด นะครับที่ติดทะเลครับปลอดภัยแล้วครับ ปลอดภัยจากน้ำทะเลแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเพราะว่าเขามีแนว แนวสันเขื่อนใหญ่โตครับเห็นไหมครับ แนวสันเขื่อนครับ อ่าแนวสันเขื่อนใหญ่โตเลยครับ ราคาพื้นที่ค่ายนี้ ที่ค่ายอยู่ด้านล่างนี้นะครับ อยู่ด้านล่างนู้นนะครับ ทำถนนเข้ามา จากถนนใหญ่นะครับ ถนนกว้างสิบเมตรนะครับ จะมีที่ติดทะเลนะครับ ใครสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามานะครับผม